ดูดวงชาวราศีมีน ฟ้ามืดให้รีบ เข้าบ้านปิดประตู ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงแบบนี้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัว นะครับจะมีเงินมีทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงแบบนี้ให้ระวังความมืดครับถ้ามืดแล้วให้รีบปิดประตูเข้าบ้าน ให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนั้นพระราชาถือดาบตั้งมั่นประหัตประหารศัตรูหมู่มารแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องรีบปิดประตูเข้าบ้านโชคลาภนะครับผมอยู่ในบ้านท่านให้ท่านหลบหลีกเรื่องอาถรรพ์เรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆให้หมดไปสิ้นแล้วดวงชะตาจะเปิดนะครับผมเพราะนั้นโชคชะตาของชาวราศีมีนกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายเป็นไปตามนี้ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ทิปหมอซันได้นะครับผม ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับรับฟังชาวราศีมีนต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับความเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน อาจมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสดีให้คุณได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อยกับงานที่เพิ่มขึ้น แต่อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ พยายามจัดการเวลาให้ดีและอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเมื่อจำเป็น ช่วงกลางเดือนดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ความพยายามของคุณจะเริ่มเห็นผลและอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือได้เลื่อนตำแหน่ง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ที่คุณสนใจความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีแต่ต้องระมัดระวังในการสื่อสารกับผู้อื่น เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานโอกาส ที่น่าสนใจจะเข้ามาแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เป็นประโยชน์ ในการทำงานอย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวด้วย ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีมีนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัส การขึ้นเงินเดือน หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายเงิน ที่ได้มาควรเก็บออมไว้สำหรับอนาคต ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ ดังนั้นการมีเงินสำรองจึงเป็นสิ่งสำคัญ พยายามควบคุมการใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจพบโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจอย่าหลงเชื่อโครงการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง นอกจากนี้ควรระวังเรื่องการให้ยืมเงินหรือค้ำประกันให้ผู้อื่น ในช่วงนี้เพราะอาจนำมาซึ่งปัญหาทางการเงินในภายหลัง คำแนะนำจัดทำงบประมาณและแผนการเงินอย่างรอบคอบพยายามสร้างเงินออมและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยศึกษาการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ซึ่งจะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ช่วงต้นเดือนยอดขายของคุณอาจไม่สูงมากนักแต่นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนและเตรียมการสำหรับการส่งเสริมการขาย ในอนาคต ใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่ง เพื่อหาจุดแข็งและจุดอ่อนของธุรกิจคุณ ช่วงกลางเดือนคุณจะเริ่มเห็นผลจากความพยายามของคุณยอดขายจะเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะหากคุณใช้วิธีการตลาดที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ การใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการโปรโมทธุรกิจจะช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาส ในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นผ่านการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความไม่ลงรอยกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ่อยครั้งอาจเป็นเรื่องการจัดการเวลาหรือความคาดหวังที่แตกต่างกันนี่เป็นโอกาสดีที่คุณและคู่ของคุณจะได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารความต้องการของตนเองอย่างชัดเจนและเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ความอ่อนไหวและความเข้าอกเข้าใจที่เป็นลักษณะเด่นของชาวราศีมีน จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ ใช้ความสามารถนี้ในการรับฟังคู่ของคุณอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจความรู้สึกของเขาหรือเธอ ในช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกใกล้ชิด และเข้าใจคู่ของคุณมากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัว ช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคู่ของคุณมากขึ้น อาจเป็นการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกันหรือการแบ่งปันความฝันและแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันความเข้าใจและความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นและลึกซึ้งยิ่งขึ้น คำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจใช้ความอ่อนไหว และความเข้าใจของคุณเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง และโอกาสใหม่ๆ ในความรักดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นซึ่งจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอาสาสมัครหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณอาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อย่างไรก็ตามความอ่อนไหวของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือท้อแท้ได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับการปฏิเสธ หรือความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์พยายามรักษาสมดุลระหว่างการเปิดใจกับการปกป้องตัวเอง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณอาจรู้สึกลังเลระหว่างการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ กับการรักษาอิสรภาพของตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองคุณอาจพบกับคนที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและลึกซึ้ง สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองใหม่ ใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตความเข้าใจตนเองที่มากขึ้น จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำแนะนำ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาขอบเขตส่วนตัวของคุณใช้ความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความต้องการของคุณในความสัมพันธ์มากขึ้น ความอ่อนไหวและความเข้าใจผู้อื่น ที่เป็นลักษณะเด่นของชาวราศีมีน จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความรู้สึกของคุณถูกครอบงำ จนเกินไป การสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ที่มีความหมายอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแต่ก็ต้องเคารพความรู้สึกของผู้อื่นด้วย ใช้พลังงานเชิงบวกที่คุณได้รับในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยความเข้าใจตนเอง และความพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืนได้ในที่สุด